สวัสดีครับผมต่อไปเป็นเอ่อฉากในตลาดนะครับเอ่อที่แรกว่าสิไทยข้างนอกพี่น้องว่าสิไทยอันมุมข้างนอก แต่ว่ากะฝนตก <laughs> ชุ่มช่ำกันเลยเลยครับพร้อมไหมครับคุณแม่
พร้อมแต่มื้อเช้า
ตอนนัดจากโมง
แต่งหน้าแต่งตนแต่งตัวแต่ตีสี่หัวก็ได้ถ่ายหว่างห้าโมงแลง
<laughs> ยานว่าทันนะติแม่ยานว่าคักนะติเพื่อหลานนั่นนี่เพื่อหลานอืมเบอร์คุณยาดาแต่งตัวหนูไปใส่ชุดแม่
พอใส่ชุดเหมือนคอนเสิร์ตมันจะได้ถ่ายเร็วหนู
เออมันจิแล้วซาเลยนี่
กระทืบกล่องกระทืบกล่องถือไปว่าหันนี่
เอ้ย นี่ดี
โอ้
มาวางไว้โฟมวางไว้แล้วหนูไปใส่ชุดไป อันนี้ feel หมอลำขอข้าวนะครับ
ไม่ไปอยู่กับ แล้วพออยู่กับพออยู่กับพวกย่าดาย่าน้อยไปอยู่ตรงไหนล่ะ
เออ อันนี้รับบทเป็นอะไรครับ
พวกมึงตัดขายตัดราคากูเหรอวะ ฮะ
พ่อค้าพ่อค้าน่ากลัวมาก อันนี้รับบทเป็นพ่อค้าในตลาดนะครับอุ้ยแต่งตัวเหมือนว่าพ่อค้าอุ้ยพ่อค้าสะพายโค้ทโอ้โห
แต่ว่า เฮ้ยไม่มีใครเห็น detail นี้หรอก
โอ้
เป็นปลอม
โห อ๋ออ๋อโค้ทปลอมอ๋อ
เบิ่งน้องคอปเตอร์มาเฮ็ดอีหยัง
เอาไว้นี่เอาไว้นี่
หันหน้ามาดีๆ
เปิ้นเขินเนี่ย
จะมาเขินอะไรลูก
ก้มไปก้มมา
เออตะกี้เขาก็เกิดจากนี่แหละ
อืม
แล้วมันแค่อยู่แต่ว่า มันมันก็ไม่ได้อายหรอกนะแต่ว่าเขินเฉย
เฮ้ยหวานเอ้ยอันนี้ก็แต่งตัวเสมือนใช่ไหมไปยืนเอี่ยมเนี่ยเพิ่มมากกันนะ
เหมือนไหมเรามันมืออาชีพอยู่แล้วไง
ใช่ใช่แล้วบท
มันไม่เก็บหรอกลูกก็ทำแบบนั้นแต่จะทำเหมือน
เออ เออเฮ้ยพร้อมปะนี่
ไม่พร้อมเลยหน้ามันยังไม่เป๊ะเลย
พร้อมไล่ที่ยัง
ยังไม่ติดขนตาเลย
ขอดูแต่หน้าแน่นกว่าหมอลำอีก <laughs> หน้าแน่นกว่าหมอลำอีกนะจริง
เอาไปเดินตลาดไหม
ๆคนเดินตลาดทำไมหน้าแน่นกว่าหมอลำอ่ะ
เอาเราต้องดูดีไง เราต้องเดินตลาด
เหรอ
เราไม่ได้เป็นคนขายปลาดุกเหมือนหนูอ่ะ
ผมไม่ได้ขายปลาดุก
เอาเรา
ผมขายปลาสลิด
เอาเรา
ใช่
ๆนะคุณ
นี่
นี่
เออ คือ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 เวลาย้อนหลังย้อนอดีตก่อนเก่า
มอนเตอร์
ยอดยอดอดีตยอดอ
คอปเตอร์ดูกล้องพี่ต้นหน่อย
มอนเตอร์สองนิ้ว
บ้าบอ
เร็วๆสองนิ้วเร็วๆ
มองกล่องไหมพี่ มองกล่องพี่ เออ
สองนิ้ว
ทาก่อนด้วยทาล้างด้วยนี่
ทำดีๆ
มึงไม่ต้องอายพวกพ่อก็อยู่ พ่อแม่ก็อยู่
เออพี่อาขอเป็นแรงใจ พี่อาจะเป็นคนแบบเอ้ยชื่นชอบไรน่ารักด้วยเหรอ
แต่ว่า
เป็นหัวเซ่อๆจักหน่อยตัว
มาหยังก่อนมาหยังเดี๋ยวมากันแต่งตัวมาหยังยากับหลานนี่
เออ มีแนวมาเหมือนหลังเนาะ
เออ
มาหยังมาหยัง
เขาว่าเป็นดารารู้ไหม
อ๋อสวรรค์เพิ่นมาซื้อกับเขาวเพิ่นแต่งตัวซื้อเครื่องซื้อ
เขาเป็นดารา
โอ้
เพชรมาเนาะนี่เนาะ
โอ้ว่าซื้อเขาต้องจัดเต็มเนาะนี่ล่ะย่านเขาบ่หัว
เอ๊ะ
เขากับมีแนวมาเหรอตัว
เป็นหมอลำ โอ้นี่โอ้นี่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 
ยากับหลานนี่บ่นี่บ่แนวมา
มีแนวมา
คุณพระคุณ
โอ้
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตาวีระพงษ์
ตอนยากับหลานเขาเจ้าพากันมาหยังมาเที่ยว
ไหนดูซิ
สนับสนุนโดยปลาร้าตาวีรพงศ์
เออเออ
เออเอา
เอาป้อนมึงหรือเปล่านี่
เอาก่อนมึงเอาตาตาที่ก็กระโด เอาคือก็หลักคือคือ
เออ เวลาของแท้
ไปฟาวไทยฟาวไทย
เขาก็ตั้งถึงอันนี้มาเนี่ยโอ้เพิ่นก็ได้หล่อมาดีเถอะ
เอาเราบอกเอาเราบอกเริ่มเริ่มเริ่มมันยังไงมันยังไง
เอาผู้ใดอยู่จังไหนนี่ไอ้
เตอเอามาทายของเขาหน่อย
ไปไหมค่ะไปอยู่
ถ่ายรูปกับย่าถ่ายรูปกับย่าก่อนเราต้องโปรโมทนั่นนี่
เตอ วันนี้ยาก็บอกลามาอย่างนี่
มาถ่าย MV ครับ
พ่อไอเอ็มบี
แม่นครับมาถ่าย MV
เออ
จัดเต็มคักแน่
ไอเอ็มบีในตลาดเนาะ
แม่นครับมาถ่าย MV
ต่อยพ่อยุขออนุญาตตลาดก่อนได้นี่เนาะ
เสียงฟัง
แม่นครับ เราต้องขอให้เพลงนี้ดังไปถึงร้อยล้านพันล้านครับ
หนูก็เดินบอกทุกคนในตลาดเลยลูกให้เขาแชร์ช่วยกัน
เราต้องบอกให้เขาแชร์ช่วยนะเพราะเราลงทุนมาขนาดนี้จะไปเถอะ
ใช่ อันนี้มาเบิ่งซอยกัน ยืมยำยืมแม่มาให้ยืมแม่มาให้แม่
บอกเพิ่นว่า
ฉากนี้จะเป็นฉากอ่าหมอลำขอขอไว้ตลาดนะครับเนาะ
ครับ
หมอลำหมอลำคอเข่ากัน
มาแล้วนะครับนักแสดงสมทบเรา
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นฉากในตลาดนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่เขาจีเล็กมาเลย
เราขนทัพนักแสดงไม่มีค่าตัวนะกันนี่ <laughs> นักแสดงในคุ้มแห้ง ปกติรับงานเอ็มวีจักจักมือไหน
มือมือกลัวสองมือ
แม่นบ่ค่าตัวนี่แพงบ่
จะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> เอามาเอาเมาส์หนึงจิแม่
แต่ว่ามือนี้ก็สิตีรถหนึ่งมือ
เออ
แน่นจากพลังไม่ต้องเครื่องอะไรบ้าง
เอาคือสากของเพิ่น
หายังเข้าฮะเออนี่นี่เดี๋ยวคนถามให้กันเลย
ขอขอโทษครับ
เอาพูดอะไรเลยค่ะ
ตัวสิบบาทครับ แต่ว่าให้ซิมก่อนเด้อครับขั้นบ่ถือใจบ่ต้องเอาซิมมังกรขั้นบ่เผ็ดบ่ต้องซื้อเด้อซิมเบิ่งบ่ซื้อบ่เป็นหยังซิมเบิ่งซะก่อน
เอากันเฮ็ดอยู่ดอกค่ะ
ครับเลือกเอาหน่วยมันเผ็ดจังเอานะครับหน่วยมันบ่เผ็ดจะซื้อ
เออนี่เดี๋ยวเราเพียงเราภาพไปทั้งหมดพี่น้อง
รับประกันความเผ็ดครับ
รอแชร์นะแม่นะ รอแชร์นะครับเขาต้องประกาศให้ลูกรู้ว่าลูกลูกเขาสิมีเพลงใหม่ตัวพี่น้อง แม่ถ้าฟังเด้อแม่เด้อเพลงใหม่เด้อแม่เด้อ
ครับครับแม่สิฝากฟังให้เด้อค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับพี่น้อง รอติดตามนะครับผม
อันคุณแม่ตลาดคำม่วงแล้ววิน
รถใจดีทุกร้านพี่น้องมาเหมาเด้อพี่น้องเด้อ
อยากอยากให้อยากให้น้องเนี่ยล้ำเสียงจริงเลยครับอ่ายิ้วเราไป
แม่นว่าครับ ไม่มีไม่อยู่ด้วยเหรอ
ไปให้เขาล้ำเสียงจริงแล้วเล่นฟิวจริงเลยยก
นี่นะครับ แม่บอกว่าน้องเสียงดีพะนะแม่นว่าครับ รอแชร์นะครับรอหาแชร์ให้หน่อยเด้อโอเคแม่นครับ MV ใหม่เพลงใหม่ครับ ผมรอติดตาม วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ รอแชร์ รอแชร์ครับผม ขอบคุณครับ เอ้ยขอบคุณครับมาสิเริ่มแล้วพี่น้อง เฮ็ดบาปยากข่อยคัก
ลำโพงกับสิตรงก็ลำโพง
เอ้ยลำโพงกับสิตกคนลำโพง
บอกฟังก่อนแม่แม่หยิบขอขอบอกฟังนะ
มันว่าเทียงเนาะ อ่าโอ้ยคุณแม่ใจดีสนับสนุนฟางนะครับ
มัดมัดมัด
นี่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 ได้บ่เออเอา
อ่าต่อกันต่อกัน
อ่าโอ้ก็สีดังมันยากตอนนี้เนาะ
โอ้ยนี่นี่แม่นี่แม่มัดใส่อันนี้ได้แม่ไม่อยากมัดไว้จังซี่ได้แม่
เอ๊ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยรอติดตามนะครับทุ่มเทมากงานนี้ได้ปะครับ
มาอะ
ขอบคุณครับได้ครับอะพี่ยิ้วเอาผูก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 หักเลย
เพลงเดี๋ยวนี้ยากเบิดพี่น้องคำม่วง
เออ เออเพลงเดี๋ยวยากเบิดวงในตอนนี้นะ
เบิดพี่น้องคำม่วงค่ะ
เออเบิดวันเบิดวงในเบิดคำเมือง
ในตลาด
เบิดในตลาดคำเมืองยากน้ำเบิดตอนนี้
พูด
ได้อยู่ครับแม่
กล้องนี่แม่เฮามัดบ่
อัน
เวลาอันอยู่ไปมันยังสิเห็นตัวอันนี้นี่
อันอันเพลงเดียวยากเบิดยากเกือบเบิดคำมวง
เออ
ยากเบิดคำ
บ่ยากบ่ยากแต่ว่าศิลปินผู้ไทยยังยากเกือบเบิดคำมวง
ยิ่งใหญ่ครับ
ยาก
ยิ่งใหญ่ตะการตาแน่
มีส่วนร่วมช่วยกันนะครับ
เออแม่อยากจออยู่ดิ
เอาที่ยางมันจะสามสิบรอบ
โอ้เป็นแนวใหม่พอดี
เป็นแนวใหม่พอดี
เอาลองซ้อมกันเบิ่งจากจากรอบนึงอู้ระวังมีดแบบตัดเขียว
นี่เดี๋ยวเจ้าก็ซื้อปลาแม่ด้วยเลยแล้วก็เมาปลาแม่เนี่ยนี่เดี๋ยวเจ้าว่าสิกินปลานิ้นมาเป็นเตะ
ก็คือก็คือ feel ก็คือว่าเขาเขาสิแบบเขาสิมาร้องเพลงเพื่อจะหาเงินสิล่ะแล้วก็เห็นไผก็ยิ้มแล้วก็ร้องมักไปเลยลองร้องอีหลีเสียงจริง
อ่า อ่า เพิ่นสิเบ๊ปากใส่เฮาก็ตามแต่
เสียงจริงนะครับ เสียงจริงท่านแม่เพิ่นมักเพิ่นสิผมมือให้ท่านเพิ่นบ่ว่าเพิ่นสิไล่หนีไปไปบังหน้าร้านเพิ่นสิวางสิ
เออ เออ เอาความจริงเลยเด้อแม่เด้อเอาความจริงเลย
แอนนะ
เอาความจริงเลยแม่เอาความจริงเลย
เอานี่ เอามาที่ย่างจากนี้ไปจะสุด
โอ้ยเสียงตื่นสิเบิร์ดแหม
เอ้ยลองไปลอง
ไม่หมดหรอก
นะครับ
เบิดถ้าน้ำเด่นซื่อๆนี่แม่เตอร์
โอเค
ได้แล้วครับ แต่ล้ำเด่นกับล้ำเบิดมือเนาะ
เอาเขาพยายามแม่แม่เข็นรถตามกับ
มาล้ำขอเขามาซื้อเพจใหม่ด้วย
พยายามตามหลังลูกอย่างน้อยนึงเนาะให้ลูกเรียนก่อนอย่างน้อยครับให้ลูกออกมา
ต้องโบกมือลาแล้วนะเวลาทุกคน
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจะพยายามหาประตูน้องถูกประเด็นกล้อง
แฟนๆทุกคนวงศิลป์ศิลปินภูไท
มาลองมาลอง จัดเลย โอเคเนาะอ่าถอยถอยหลังกล้องครับ
ได้ครับ
อ่าดูคนหลังกล้องนะครับ เดี๋ยวขอซ่อมสักรอบถอยบ้างอ่าเดี๋ยวเวลาเวลา eye contact อะเวลาเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งแค่ค่าสองทางส้มโวย
บ่ต้องเบิ่งกล้อง
นั่นนี่นู่นไม่ต้องสนใจกล้องเข้าใจปะเอาแบบแค่ค่าสองทางก่อนโอ้ยแบบว่าอ่าลองเพลงท่อนแรกคือหันมาหน้าใกล้ท่อนที่สองกันไปเจ็บเอาตามคุยของคุยของนะเราคือใจเอาใจ
เออ
ดูไปมา
เออ ยบอกไงฟังความเนาะ
อ่ะโอเคนะครับ พี่ขอซ้อมรอบนึงก่อนนะอ่ะนะพร้อมนะไม่พร้อมนะครับกะเวลาเวลาลูกกะเดี๋ยวเบางหน้ามันจะน้อยทรงยิ้มแบบหรือว่าค่อยบอกค่อยมันจะน้อยอ่าบอกค่อยสะกิดค่อยแบบธรรมชาติแบบที่เขาทายตอนมื้อเช้านี่แหละครับเอาแบบสู่ธรรมชาติที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งมันน้ำแนงสินะเบิ้งมันแนงมันเป็นยังไงสินะบอกบอกบอกเสียงออกมาได้เลยครับสื่อสารออกมาได้เลย
ไปลูกไปฟอนลูกฟอน
มานี่เนาะเอาลองเบิ้งเดี๋ยวลองเบิ้งซ้อมจากเคกันครับ
อ่ะเดินก่อนก็ได้ครับ
เดินมาเลยครับ เดินมาเลย เดินเลยครับ มาครับมา
เอาทำดีๆนะเออ
ร้องมาเลยร้องมาเลยลูกร้องออกมา
ลองมาเลย
เดินเบาๆเดินเบาๆกว่านี้ เดินเบาๆเดินเบาๆกว่านี้ครับ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน หายาเนี่ยลูกหายาน้ำ
เดินเบาๆเดินเบาๆ
เป็นหมอลำหนูก็ต้องฟ้อนสิลูกร้องด้วยร้องด้วย
เออ
ทำดีๆ
เดินเบาๆเดินเบาๆกว่านี้
เออ